หรือว่าเวรกรรมจะมีอยู่จริง คือวันก่อนนะฉันไปเล่นไอริ roam มาไปกดโซโล่นะ แล้ววันเนี้ยฉันเล่นสลิมเป็น carry ฉันก็เจอไอริ roam เหมือนกัน ไม่ได้ว่าอะไรคนดาเขาเล่นดี ตอนนี้ฉันจึงต้องสวมบทสาวน้อยจากเขตสิบสามแคทนิสเอเวอร์ดีน เปิดมาที่ซีนเจใหญ่แห่งเวด้าและคุณหนูไอรีของเรากำลังไล่เอลินดอร์อยู่ ฉันบองไปจากลิมบนรอฉาไม่ได้ต้องรีบมาเติมแล้วเออ ซึ่งก็ทำให้ฉันเก็บพ่อหนุ่มเท็ดดี้คนนี้มาได้ แต่แน่นอนว่ามันมาขนาดนี้แล้วไอรี stun โดน เพราะฉะนั้นเจ้าหญิงแห่งอาฟาตาก็ไม่รอดนะคะ เป็น double kill ของสลิมไปในระหว่างที่ทีมนั้นกำลังตะลุมบอลกันอยู่ที่หลุมของ ฉันก็ได้เดินมารับเบสที่เลนกลาง แต่แน่นอนคู่สองสิ่งชิ่งสวยของเราทั้ง mage และ roam ถูกแพนด้าเปิด ฉันก็เลยรอไม่ได้ต้องหามุมยิงกระโดดมายิง ใส่แพนด้าไปก่อน และพ่อหนุ่มเคสดีก็ตามไปคีราสบอากาศก็ได้วิ่งตามเอริน ซึ่งแน่นอนว่าเอรินก็ไม่สามารถรอดเงื้อมมือจากค่ายหนึ่งคีราไปได้ แต่ฉันทำอะไรไม่ถูก ไฟเสร็จไม่ทันไรในระหว่างที่ฉันกำลังจะมาเอาป้อมกลางต้นไม้ของพ่อก็ได้ ulti ขวางฉันไว้ แน่นอนว่าดาวยั่วอย่างเรายอมไม่ได้เออ เราก็ต้องไล่ถูกไรเคียนถึงแม้เขาจะพยายามสวน แต่แน่นอนเราเอวพิวมากก็ได้เก็บเขาไปก่อน แต่แน่นอนป้อมกลางเสร็จกู ในระหว่างที่ฉันรีกลับบ้านในล่างเกิดกันไฟกันยกใหญ่ ทีมเราเสีย ultimate ไปมากคีล่าและอิลูเมียซึ่งหมด skill หนีมาแล้ว ไม่สามารถรอดเงื้อมมือจากอโปมาได้ ฉันเห็นในกันก็ยอมไม่ได้ก็ต้องเก็บอโปมาก่อน มีใครสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างไหมคะ ใช่ค่ะ ในระหว่างที่พ่อขาหน้าขนและหญิงสาวสติไม่ดีกำลังตีของอยู่นั้นต้นไม้ของพ่อก็ได้ทำการมาด้อมๆมองๆแต่แน่นอนว่าป้าไอรีของเรานางพุ่งเข้าไปเลยค่ะ ดังนั้น carry ที่ดีของฉันก็ต้องตามไปเติม damage ค่ะทำให้ไอรีปิด kill ไปได้ เจ้าหญิงผู้หลงทางมาก็ได้กลับบ่อตามพ่อของเธอไป ดักสเลเป็นเหตุสังเกตได้ที่เลนล่าง และฉันเนี่ยก็ปาหอกแม่นเหมือนกันนะเนี่ย ในระหว่างที่กิ้งกือสีม่วงขึ้นบ้านพ่อค้าและ mage สาวก็ได้ลงตีป้อมจนแตกลิเลียนาเห็นอย่างนั้นทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องโดนหอกฉันไปก่อนยูเมียที่เชนซีซีสวยขนาดนี้ก็ทำให้ฉันสามารถปิดหมาแก้ไปได้ ตอนนี้เอริน อาโป และต้นไม้ของพ่อพยายามกันอย่างสุดฤทธิ์ฉันที่อยู่ข้างหลังไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนก็ตีบ้านไปแล้ว เอ็ม วี พี ตานี้เป็นของ mage สาวดาวยั่วไอริโรมของเรา ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป้ากันด้วยนะลูก ป้าแก่แล้ว